ท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์โอ๊คโอภาสโอภาสเดชเพชรเกษมแปดหนึ่งหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งเขาสอบติดทั้งโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ และสอบติดโรงเรียนช่างฝีมือทหารประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายลงกรณ์จันทร์ครับ
น้องอลงกรณ์จบจากโรงเรียนอะไรนะ
ชลประทานครับ
ครับก็คือ อ่า เป็นรุ่นม สี่ เนาะ แล้วน้องอลงกรณ์เนี่ย อ่า นำวิชาความรู้ของครูเนี่ย ไปสอบสนามจริงเนี่ย เอาตามประสบการณ์น้องอลงกรณ์เนาะ
ครับ
ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ทั้งสองสนามเลยไหม
สองสนามครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นผลสอบน้องอลงกรณ์เนาะ ครับ นี่นะครับ แล้ว น้องอลงกรณ์มาเรียนที่นี่ ทั้งวิชาการและอาจารย์ก็จะมีวิ่งออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้ว การเรียนการสอนที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับลองแนะแนวให้น้องๆฟังครับ
การเรียนการสอนที่นี่ ถ้าเราไม่เข้าใจข้อไหนก็ถามตรงนะครับ
ครับ
บางข้ออาจจะสงสัย
ครับ
อาจารย์อาจจะ อธิบายรอบนึงไปแล้วเราไม่เข้าใจแล้วก็มากลับกลับมาถามอีกรอบหนึ่งได้ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าข้อไหนเรายิ่งไม่เข้าใจ อาจารย์ก็ยิ่งจี้จี้ข้อนั้นเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
ครับ แล้วเรื่องออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างครับ
ออกกำลังกายก็ตามมาตรฐานครับ
ครับ
ก็ ถ้าเป็นร้อยก็ได้ถ้าเป็นร้อยถ้าฝึกร่างกายกับอาจารย์ก็อยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ